สวัสดีครับ นี่เป็นชุดกลับทิศทางนะครับของมอเตอร์ DC แบบ 3 ขั้วนะครับA1 A2 แล้วก็ตัวS1 S2 แล้วก็ตัว A1 นะครับ โดยปกติที่ผมในรถกอล์ฟจะมี 4 นะครับ แต่อันนี้เป็นของรถลากจูงรถ ของรถปูนนะครับ เป็นมอเตอร์รุ่นเก่านะครับ ซึ่งชุดเดิมเขาจะใช้กับตัว Sevcon นะครับ เป็นตัวควบคุม control นะครับ ซึ่งเขาจะมีตัว มีอยู่ 4 1 2 3 4 นะครับเขาจะใช้ 4 ขา แล้วก็ 5 นี่คือ step 2 ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเขาของเดิมเขาใช้ 4 นะครับ จะมี A มี S แล้วก็บวกลบนะครับ ซึ่ง ในการกลับทิศเนี่ยเขาจะใช้ 2 เส้นนี้นะครับ S แล้วก็ B บวกเนี่ยครับ แต่กล่องนี้มันเสียแล้วหาซ่อม ค่อนข้างที่จะยากนะครับ อะไร ผมก็เลย แปลงนะครับ แปลงโดยใช้ กล่อง Curtis นะครับ Curtis เอามาแทนนะครับ เป็น Curtis ไม่ค่อยใช้ละ2436นะครับ ใช้รุ่นนี้จะมา เอามาทดแทนกับ กล่อง Sevcon นะครับ แต่จะใช้ชุดกลับทิศเดิมของเขานะครับ ซึ่งเขาจะแตกต่างออกไปนะครับ เขาจะเอาบวกนะครับ แล้วก็ ใช้ contact ปกติเปิด 2 ตัวนะครับ วิ่งเข้ามา แต่นี่ผมเสริมเข้ามาผมใส่ไดโอด full wheel นะครับไอ flywheel ไหมครับ flywheel ไม่ใช่ full wheel เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเพื่อที่จะ ใช้กับกล่อง Curtis นะครับ นี่ครับเพราะว่า ในตอนแรกที่ผมได้มาผมมากลับทิศแบบสี่ขั้วนะครับ ปกติ ปรากฏว่าไฟ ฟิวส์ขาดฟิวส์ช็อตนะครับ มัน ผมลืมไปนะครับว่าตัวนี้มันจะกลับทิศต่างจาก ตัวสี่ขั้วนะครับ ก็ต้องมีไดโอดไฟวิวมาช่วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้ผม จะลองกลับทิศให้ อันนี้ผมสั่ง contact ให้ ทำด้านใดด้านหนึ่งละเลือก เดี๋ยวจะลองควบคุมดูนะครับ โดยการ บิดสวิตช์คันเร่ง นะครับ หยุดแล้วครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนทิศทางนะครับ โอเค แล้วก็จะลองหมุนดูนะครับ นี่ก็คืออยู่ในรถลากปูนนะครับ ผมถอดมา แล้วก็จะมา แปลงกล่องให้เขาแต่ปรากฏว่า ตัว ผมเคยใช้แต่ตัว เป็นตัวกลับทิศแบบ4ขั้วนะครับ อันนี้3ขั้วก็เลยต้องมาทำความเข้าใจ แล้วก็ไล่วงจรแล้วก็ ต่อใหม่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับใครจะไปทำโปรเจกต์หรือว่า ควบคุมรถไฟฟ้านะครับ ถ้าเจอมอเตอร์3ขั้วเนี่ยก็ ต้องดูดีๆนะครับเพราะเขากลับทิศการกลับทิศมันจะต่างออกไป นะครับ ต่างกันนิดหน่อยครับ เรา ใครมีพื้นฐานก็น่าจะพอไล่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยไฟบวก มันนอ แล้วก็พอด้านใดด้านหนึ่งทำปุ๊บก็ส่งเข้า เลี้ยงขด เดินหน้าหรือถอยหลังครับ นี่คือขดลวด ส่วนนี้เป็นตัว A นะครับ ลงมาผ่านไฟวิวนะครับ แล้วค่อย เข้าชุด ควบคุมนะครับ ก็นี่ครับต่อง่ายๆครับทดลองเพิ่งยกมาแล้วก็ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะลืม ก็สำหรับ ฝากไว้นะครับสำหรับมอเตอร์3ขั้วนะครับ ไม่ใช่แบบ AC นะครับ ไม่ใช่พวก brushless ไม่ใช่พวกนั้นนะครับ เป็น DC ครับ รุ่นเก่าครับ พวกนี้เป็นมอเตอร์รุ่นเก่า นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอ4ขั้วหรือมันก็เป็นแบบ supplex นะครับ คือเขาจะกลับทิศทางภายใน กล่องเลยนะครับ แต่อันนี้3ขั้วอย่างนี้เราต้องมาต่อ contact เพิ่มแล้วก็ไดโอด ไฟวิวเพิ่มนะครับ สำหรับ ในการควบคุมมอเตอร์ DC นะครับ โอเคครับ อันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ